สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำพานบายศรีแบบง่ายค่ะ รับรองว่าดูแล้วทำตามได้เลยค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบตองค่ะ ใบตองที่เราใช้นะคะ อันนี้ความกว้างอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตร อันที่สอง ใบตองความกว้างอยู่ที่ห้าเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนติเมตร ดอกพุดสีขาว แม็กเย็บกรรไกร และพานค่ะ สำหรับพานในวันนี้นะคะ เราใช้พานที่มีปากพานกว้างอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำใบตองมาม้วนพับเป็นนิ้วบายศรีค่ะ เราใช้ใบตองทั้งหมดเจ็ดใบด้วยกันนะคะ ที่จะนำมาทำเป็นนิ้วบายศรีค่ะ นำดอกพุดมาวางตรงกลางของใบตองค่ะ แล้วให้เราม้วนฝั่งด้านแข็งของใบตองเข้ามาค่ะ ม้วนแล้วให้เราเก็บ เก็บริมตรงนี้ด้วยนะคะ เก็บริมของดอกพุดเข้าไปค่ะ แล้วเราก็จะม้วนค่ะ ม้วนแล้วก็พันมานะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ นำดอกพุดมาวางตรงกลางนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ ดอกพุดไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็พับม้วนเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วก็ม้วนเข้ามาค่ะ เย็บไว้ก่อนค่ะ ดอกพุดไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็พับม้วนเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วก็พัน แล้วก็ม้วนค่ะ แล้วก็เย็บค่ะ ดอกพุดไว้ตรงกลาง แล้วก็ม้วนเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ ดอกพุดที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นดอกพุดที่เราเก็บมาจากต้นดอกพุดสดๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ อีกอันนึงค่ะ แล้วก็นำมาม้วน แล้วก็พันค่ะ แล้วก็เสร็จแล้ว เราก็จะนำใบตองมาห่อนิ้วบายศรีนะคะ หยิบใบตองขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็พับลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามา นี่ค่ะ อันนี้สำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ พับม้วนเข้ามา แล้วก็พับเข้ามาเก็บริมให้เรียบร้อย แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ อันนี้ถ้าเกินเราตัดออกได้นะคะ อันที่สอง แล้วก็ให้ลดหลั่นกันลงมาประมาณนี้ค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันที่สองเราก็ นำใบตอง ตรงนี้นะคะก็คือให้ลดหลั่นกันลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็พับลงมาประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็พับเข้ามา อันนี้ก็พับลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามาค่ะ เราให้เราใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ อันที่สาม อ่า ประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็ใช้ แม็กเย็บ เราให้ดอกไม้ลดหลั่นกันลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ใบตอง มาแปะไปด้านหลังเหมือนเดิม แล้วก็พับลงมา ประมาณนี้ พับลงมา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะในรูปของตัว วี นะคะ ตรงนี้ ใช้แม็กเย็บไว้ก่อน ถ้าอันไหนที่ยาวเกินเราก็ตัดออกค่ะ ต่อมาอันที่สี่นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ก่อน แล้วก็ นำใบตองไปแปะด้านหลัง แล้วก็พับลงมา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แม็กเย็บไว้ก่อน อันที่ต่อมานะคะ อันที่ห้านะคะ แล้วก็เย็บค่ะ แล้วก็นำใบตอง มาแปะด้านหลังนะคะ แล้วก็ พับลงมาค่ะ ทำให้สวยๆพอดีกันนะคะ ก็เย็บไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ อันที่หกนะคะ หยิบใบตองมาวาง จัดให้สวยๆนะคะ นี่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ใบตองมาห่อด้านหลัง พับลงมา พับลงมา แล้วก็ห่อเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะของ ตัว วี นะคะ อันที่เจ็ดอันสุดท้ายนะคะ ก็นำมาแปะไว้ ด้านหน้าค่ะ แล้วก็เพ่งเล็งว่าตรงกันไหม แล้วเราก็ เย็บแม็กไว้ค่ะ แล้วเราก็ นำใบตองมาแปะด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีความห่างกัน นิดนึงค่ะ แล้วเราก็พับ พับ แล้วก็พับเข้ามา ค่ะ ก็จะในรูปลักษณะของตัว วี แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็ นำมาแปะด้านหน้านะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ แล้วตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ก็จะได้นิ้วบายสีแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด สี่อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ละอันก็จะเท่ากันนะคะ นี่เมื่อนำมาประกบกันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำกรวยนะคะ เราใช้ใบตองสองแผ่นมาประกบกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วให้เรา พับเข้ามานะคะ ใช้ใบตองสองแผ่นเพื่อที่ว่าใบตองจะได้มีความแข็งนะคะ เราก็จะได้กรวยใบตองในลักษณะแหลมๆแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้ใบตองมาทำในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็นำใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรค่ะ พับเข้ามา ประมาณนี้นะคะ แล้วพับเข้ามา ประมาณนี้ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีนะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วให้เรานำมาแปะนะคะ แปะแล้วให้เราเย็บ สองฝั่งค่ะ ตรงนี้ก็จะแปะให้เท่าๆกันนะคะ เราจะแปะสี่ด้านนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะของรูปกรวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกรวยอีสานค่ะ เราก็จะทำทั้งหมดเจ็ดชั้นด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ฝั่งละเจ็ดชั้นด้วยกันค่ะ แล้วนำมาประกอบใส่พานค่ะ แล้วเราก็จะนำบายศรีที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ค่ะ ลงไป ค่ะ อีกสองฝั่งนะคะ เราก็ใส่ลงไป ค่ะ อันนี้ก็จะเต็มพอดีนะคะ แล้วให้เราโน้มนิ้วบายศรีเข้าหากรวยค่ะ แล้วใช้หมุดปักไว้ ถ้าจะให้แน่นนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไม้แหลมๆเสียบลงไปเลยนะคะ ยึดไว้ทั้งสี่ฝั่งนะคะ ให้แน่นค่ะ อันนี้จะทำให้กรวยบายศรีของเรานั้นสวยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำพานบายศรีประยุกต์แบบง่ายค่ะ สำหรับวันนี้พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ